แจ่วบองของกลุ่มแม่บ้านความหวังใหม่ หรือกลุ่มผู้สูงอายุหมู่ที่ 1 ตำบลบึงบูรพ์ อำเภอบึงบูรพ์ จังหวัดศรีสะเกษ เป็นอาหารท้องถิ่นที่ขึ้นชื่อในอำเภอบึงบูรพ์มาตั้งแต่ปี 2548 จากอาหารที่ทำกินภายในครัวเรือน กลายเป็นอาหารรสเด็ดที่มีติดไว้เกือบทุกบ้าน โดยรสชาติที่เป็นท้องถิ่นริมเขื่อนราศีสไลยที่มีมาตั้งแต่ดั้งเดิม ด้วยส่วนประกอบในการทำแจ่วบองส่วนใหญ่เป็นวัสดุที่เกิดขึ้นในท้องถิ่น อาทิ หอมแดงบึงบูรพ์ กระเทียมที่ปลูกเอง ข่าเหลือง ตะไคร้แห้งบด พริกแห้งบด ผงปรุงรส น้ำตาลปี๊บ น้ำมะขามเปียก ที่สำคัญ ปลาร้าบดที่หมักมานานกว่า 1 ปี มาดูขั้นตอนการทำแจ่วบองของกลุ่มแม่บ้านความหวังใหม่บึงบูรพ์ เริ่มจากการเตรียมข่าเหลืองตะไคร้ที่นำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วนำมาบดให้ละเอียด จากนั้นนำไปตากแห้ง แล้วค่อยนำมาคั่วบนกระทะไฟอ่อนๆ ในส่วนของหอมแดงและกระเทียมให้นำมานึ่งให้สุกก่อนและพักไว้ ปลาร้าที่หมักไว้เป็นตัวๆ ก็นำไปบดให้ละเอียด รวมถึงพริกแห้งก็นำไปบดด้วยเช่นกัน เมื่อเตรียมวัสดุที่สำคัญเสร็จแล้วมาถึงขั้นตอนการผสม โดยจะใช้เครื่องบดและผสมไปพร้อมกัน เริ่มจากนำหอมแดงและกระเทียมนึ่งมาบดก่อน เมื่อละเอียดก็นำข่าและตะไคร้บดไปผสม ใส่พริกแห้งบด ใส่ปลาร้าบด ใส่น้ำมะขามเปียก ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บและผงปรุงรส จากนั้นก็ผสมคลุกเคล้าด้วยเครื่องให้ส่วนประกอบเข้ากันได้ดี เมื่อได้ที่แล้วก็ชิมรสชาติ จากนั้นมาถึงขั้นตอนสำคัญก็คือการนำแจ่วบองมาคั่วด้วยเตาถ่าน ซึ่งในขั้นตอนนี้จะใช้เวลาคั่วประมาณ 2-3 ชั่วโมง ให้แจ่วบองแห้ง และที่สำคัญจะต้องกวนอยู่ตลอดเวลาเพื่อไม่ให้แจ่วบองไหม้ จากนั้นก็บรรจุใส่กระปุกนำไปเป็นของฝากจำหน่ายสร้างรายได้ หรือนำไปเป็นเมนูทีเด็ดที่บ้านได้เลยครับ
สูตรก็สูตรแม่เองนี่ล่ะแม่เคยทำกินก็เฮ็ดสูตรเจ้าของแล้วบ่ได้เอาบ่ได้ให้ผู้ใดมาอบรมใดหน่วยงานใดบ่ได้มาซอยใดเรื่องปรุงรสปรุงชาตินี่ก็เฮ็ดพริกแสดง ก็เฮ็ดพริกนรก แจ่วก็มีสิมีแจ่วบองแจ่วบองก็แยกเป็นสองอันเนาะแจ่วบองธรรมดากับแจ่วบองแมงดา บานก็มาเฮ็ดพริกตาแดงก็เฮ็ดพริกตาแดงพริกตาแดงซื่อๆกับพริกตาแดงแมงดาแล้วก็มาเฮ็ดพริกนรก คือว่าเฮาบ่ได้ใส่ผงหยัง ก็ย่านมันขึ้นราคันเอาไว้ซื่อๆบ่ใส่ตู้20มื้อขึ้นราเด้ลูกเฮ็ดดีปานใดก็สร้าง ต้อง ค่ะจังเห็นล่ะผงกันรากันหยังหมู่แม่ก็บ่มีใส่ บ่ได้ใส่ใส่แต่ทำนี่ล่ะผงติดลูกเย็นธรรมชาติล้วนๆเลยบ่ได้มีผงอีหยังเลยนั่นนะลูก